สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรัก ต้นเดือนแรกของปี 68 จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคม การดูเป็นการดูโดยรวมนะคะ แล้วก็เป็นการดูตามโหราศาสตร์ไทย อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมกราคมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีพิจิกในการเลือกไพ่10ใบนะคะ ว้าว The World ขึ้นมาใบแรก ความรักทางไกลหรือเปล่า ความรักที่มีความสุขมากๆ ตัวของคุณดูมีความสุขนะคะ ในห้วงเวลานี้ในระยะเวลานี้ก็ได้ความสุขทับตัว แล้วก็ดาว ความรักของคุณนะคะ คือดาว ภพเรือนปัตตนิก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์จร อยู่ในภพเรือนพันธุ แล้วก็เป็นตำแหน่งอุจจาวิราชด้วย มีเกณฑ์ที่คุณจะ มีความสุขในเรื่องของบ้าน มีความสุขในเรื่องของครอบครัว คนรักดีค่ะ เป็นช่วงที่จะเดินทางหรือถ้าเป็นคนที่อยู่ทางไกลแดนไกล ช่วงนี้อาจจะคิดถึงคุณเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่จะมีความรักเข้ามา มีความมั่นคง ถ้าบางท่านมี ความคิดถึงมากๆ ช่วงนี้ค่ะ ความรักจะ สุขสมหวังหรือมองถึงอนาคตการอยู่ร่วมกันก็ได้นะคะ ความรักดูมั่นคง สี่ไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็ว้าว ความรักกำลังมา คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบความรัก พบกับคนที่ถูกใจก็ได้นะคะ ความรักจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ ในเดือนมกราคม โอ้ คอมมิตเมนต์ขึ้นมาค่ะ 3เหรียญ การร่วมมือร่วมใจ การมีข้อผูกมัด หรือการพูดคุยกันในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของการแต่งงานแบบนั้นก็เป็นไปได้ เด็กถือดาบค่ะ ความมั่นใจ การเป็นตัวของตัวเอง ความรักที่มี ความมั่นใจ แล้วก็ช่วงที่จะได้เดินทาง เพราะว่าไพ่ของม้าขึ้นมาถึง2ใบ อัศวินขึ้นมา2ใบ การเดินทางหากันช่วงนี้อาจจะคิดถึงกัน อยากจะ พบ อยากจะเจอ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะ มีความคิดถึงกันเนาะ อาจจะเดินทางมาหากันก็ได้ในช่วงนี้ อาจจะเป็นความรัก ที่อยู่แดนไกล หรือต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ แล้วก็ มีเกณฑ์จะได้รับ ความรักที่มีความสุขราชากับราชินีถือเหรียญราชาถือถ้วยราชินีถือเหรียญขึ้นมาความรักที่เป็นคู่ขึ้นมานะคะ ว้าวไพ่ของการถูกขอแต่งงานหรือไพ่ของความโชคดีขึ้นมา1เหรียญ การได้ถูกเห็นคุณค่าหรือช่วงนี้คุณดูโดดเด่นคุณดูมีเสน่ห์ค่ะเพราะว่าดาวพระศุกร์ เป็นอุจจาวิราชด้วยเป็นดาวของความรักคนรักคู่ครองของคุณด้วยช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆเสน่ห์ของตัวคุณก็คือดึงดูดในเรื่องของความรักหรือช่วงนี้คุณดู มีออร่าถ้าคนโสดนะคะก็จะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาชอบเข้ามารักเข้ามาจีบ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่จะบอกอะไรกับคุณอีก ในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์นะคะที่คนที่ไม่ได้ตั้งใจจะได้พบได้พูดได้คุยได้เจอหรือ ถ้าคุณเหมือนกับว่า เปิดใจนะคะเพราะว่ามันมีคอมมิตเมนต์ขึ้นมาเนาะ ถ้าคุณเปิดใจยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจเป็นคนที่ ดูมีเสน่ห์ หรือตัวคุณอาจจะดึงดูดเข้ามาก็ได้คุณจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้อาจจะดึงดูดคนที่เป็นต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนที่อยู่รอบตัวคุณก็ได้อยู่ในที่ทำงานก็ได้ดูคุณดูมีออร่าค่ะ หัวบันไดบ้านคุณจะไม่แห้งแน่นอนจะมีคนเข้ามาล่อลวงขึ้นมาไพ่ของ ความมีเสน่ห์ขึ้นมาการถูกยอมรับการมีเสน่ห์มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้มีเกณฑ์จะมีคนรักคู่ครองเข้ามาในช่วงนี้ข่าวดีจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะความรักที่จะ spark กัน หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณเดินทางแล้วเจอก็ได้เป็นความรักที่มันจะ spark กันแบบ ปิ๊งรักแรกพบอะไรแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะคุณจะได้พบได้เจอ อาจจะห่างหายกันไปนานแล้วก็ได้หรือเป็นคนที่อยู่รอบๆคุณก็ได้อาจจะแบบ แอบรักคุณมานานแล้วแต่ไม่เคยแบบว่าจะบอกหรือรู้สึกไม่มั่นใจว่าจะพูดออกไปกลัวความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนมันจะจบ แต่ในช่วงนี้แหละเสน่ห์ของคุณจะทำให้เขาต้องบอก ต้องพูด ต้องแสดงเป็นการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น ดูคุณจะมีความสุขมากๆในเรื่องของความรักนะคะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่มุ่งหวังกำลังจะเข้ามาในเรื่องของความรักแต่ขอให้คุณเลือกดีๆหรือไม่ก็ อาจจะคบกันนานๆหน่อยเพราะมันมีเกณฑ์ที่แบบ มัน เรื่องของความหึงหวงเนาะมันจะมีเข้ามาเพราะคุณจะไม่มีคนที่เข้ามาแค่คนเดียวแน่นอนจะมีเข้ามาหลายคนมากๆแล้วก็โดดเด่นก็คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จะแสดงให้เห็นว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบนั้นเป็นแบบนั้นเลยก็ได้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ จากการเดินทางก็ได้ จากการ ทำงานร่วมกันก็ได้ อาจจะเปิดเผยตัวเองแล้ว อาจจะรักคุณหรือแบบ ชอบคุณมานานแล้วอะไรแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ตะลุมบอลขึ้นมา 5 ดาบขึ้นมา อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยพูดเคยคุยกันในเรื่องของ การ เติบโตในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือ คอมมิตเมนต์บางสิ่งบางอย่าง เหมือนคุณคุยกันในเรื่องของการแต่งงานก็ได้ในบางคู่ หรืออนาคตที่จะวางร่วมกันก็ได้ เหมือนตอนนี้คุณแสดงให้เห็นหรือทำให้เห็นว่าคุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้วนะ ว่าคุณอยากจะได้รับความรักที่ เติมเต็ม หรือไม่ก็รอคอยความหวังกับคนคนนี้มากๆ เหมือนคุณจะ ยื่นคำขาดหรือการตัดสินใจของคุณจะนำมาซึ่งการได้รับสิ่งดีๆ อาจจะได้รับคอมมิตเมนต์ที่ดีๆก็ได้ บางท่านอาจจะหมายถึงการลงหลักปักฐานในเรื่องของความรัก การสร้างบ้าน สร้างอนาคต สร้างครอบครัว คุณเป็นคนที่ เหมือนกับรอคอยมานานแล้วเนาะ ในเรื่องของความชัดเจนหรือความรักที่จะไปต่อ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของคุณแล้ว คุณอยากจะได้รับความรักจริงๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ บางท่านอาจจะหมายถึงการขอแต่งงาน หรือการร่วมหอลงโลง หรือหมายถึงว่าการ สร้างบ้าน เข้ามาอยู่ด้วยกัน หรือความรักมันมีเกณฑ์การแบบ ไปต่อได้แบบสวยงาม แล้วก็มีความสุขเกิดขึ้น ดู เติมเต็มกันมากขึ้น อะไรที่เป็นปัญหาเหมือนคุณจะตัดจบในช่วงนี้จะเคลียร์กันจะพูดกันถึงอะไรที่อยู่ในใจอะไรแบบนั้น ก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสุข คุณจะถูก ยกย่องเชิดชู ไพ่ของเฉิดฉายขึ้นมา ไพ่เฉิดฉายก็คือ9เหรียญ จะมีความสุขค่ะ จะเล็งเห็นถึงความสำคัญ คุณจะมีความสำคัญใน ตัวของเขา แล้วก็เป็นเวลาที่จะมีความสุขนะคะ ในเดือนที่จะมีความสุขมากๆในเรื่องของความรัก ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะมีความโรแมนติกเข้ามา การได้เดินทางท่องเที่ยว การได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน ตลอดเวลาแบบนั้นก็เป็นไปได้ เหมือนคุณจะถูก อุปถัมภ์ในช่วงนี้ความรักจะโดดเด่นมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้คุณน่าจะชอบเอาแต่ใจ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเอาแต่ใจก็ได้ อาจจะเป็นพลังงานที่สลับขั้วกันก็ได้นะคะ แต่ว่าความเป็นคู่มันยังมีอยู่ คุณอาจจะมีความนิ่ง ความเงียบ ฟังเหตุผล หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่คุณก็มีความหนักแน่นในเรื่องของความรัก เขาก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะปากหวาน อาจจะเป็นคน friendly เป็นคนที่แบบ ดูแลคุณได้ดี แต่ความ friendly ของเขาอาจจะดึงดูดคนที่ ไม่พึงปรารถนาเข้ามา อาจจะเป็นคนที่มาหลงรักเขาอะไรประมาณนั้น แต่คุณก็ เหมือนกับ ปล่อยวางค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดมาก เพราะว่ารู้ว่าคนของคุณก็รักคุณ แล้วก็ไม่ได้ ปล่อยแบบอิสระขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่จะเหมือนกับมีขอบเขตในอากาศ หมายถึงว่าเขาจะเกรงใจคุณอะไรประมาณนั้น คุณจะดูมีอิทธิพลต่อความรักครั้งนี้ หรือคุณสามารถที่จะควบคุมได้ในเรื่องของความรัก ความรักจะ ดูมีความมั่นคงเกิดขึ้น มีความสุขมากขึ้น อาจจะได้เดินทาง หรือถ้าคน คู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงาน ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีความสุขกับการแต่งงาน การถูกเป่าประกาศ หรือการออกสังคมมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น ในเรื่องของความรัก เพราะว่า คำว่าบ้านขึ้นมาคำว่ามีความสุขขึ้นมาคำว่าถูกขอแต่งงานขึ้นมา คุณจะมีความสุขมากๆ แล้วก็จะเหมือนชีวิตจะชิลขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่ความรักของคุณเหมือนกับจะตัวติดกันมากขึ้นในช่วงนี้ อาจจะได้เดินทาง แล้วก็อภิรมย์ชีวิตที่มีความสุขมากๆค่ะ ความอภิรมย์การได้ดั่งใจ การไปในทิศทางเดียวกัน ความรักที่เติมเต็มให้กันและกัน มองถึงความรักที่สร้างอนาคตร่วมกัน การพูดถึงการ มีลูก มีครอบครัว หรือถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็มีเกณฑ์ที่แบบอาจจะพูดถึงในเรื่องของการแต่งงาน โอ้หนึ่งถ้วยขึ้นมาหนึ่งดาบขึ้นมา ความรักที่ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็จะมีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงาน การ ผ่านพ้นจากอุปสรรคต่างๆ ตอนนี้มีความสุขมากๆ โอ้ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เต็มอิ่ม การได้อยู่ดีมีสุข ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะเก็บเกี่ยวความสุขร่วมกัน อะไรที่เคยเป็นปัญหาก่อนหน้านี้เหมือนคุณจะ คุยกันมากขึ้น แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มุ่งไปในทิศทางเดียวกัน เหมือนกับจะเข้าใจกัน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้น อาจจะหมายถึงการแบบ แต่งงานแล้วก็ลงหลักปักฐานในเรื่องของความรักที่มันมีความมั่นคงมากๆ ถ้าบางท่านอยู่ ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็มีโอกาสที่ความรักจะสุขสมหวัง การมาหากัน การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆร่วมกัน การพูดถึงในเรื่องของการแต่งงาน เพราะว่าไพ่ บ่งบอกถึงการขอแต่งงานหรือประสบความสำเร็จกับการ มีความรักที่มีความสุขร่วมกัน การไปในเส้นทางชีวิตที่มีความสุขร่วมกันอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกับ ไพ่สำรับนี้ว่าจะบอกอะไรกับคุณอีก จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ ความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนมกราคม 2568 โอ้ชีวิตที่มีความอภิรมย์มีความเจ้าสำราญ ชีวิตที่มีความสุขถ้าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาลังเลใจกับสิ่งที่อาจจะมีความขุ่นมัว หรือมีปัญหากับบุคคลที่3หรือมือที่3หรือความกังวลใจต่างๆ ดูคุณลังเลใจมากๆ แต่ตอนนี้ การพูดการคุยการบอกสิ่งที่อยู่ในใจ การแก้ไขปัญหาต่างๆ สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อะไรที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ คุณจะคลี่คลายแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง ถึงเวลาที่จะมีความสุขร่วมกัน ชีวิตที่จะมีความสุขความสบายใจ ชีวิตที่มีความสำราญอาจจะหมายถึง คุณเคยมีปัญหาเนาะอะไรอาวรณ์ขึ้นมา คุณเคยผิดใจกันมีปัญหากันตอนนี้ถูกเคลียร์ถูกแก้ไขปัญหาสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือชีวิตที่มีความสบายๆแล้วก็รักกันแบบทุ่มเท รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น ชีวิตที่มีความสุขในเรื่องของความรักมากขึ้น ถูกอุปถัมภ์ถูกเอ็นดู ถูกรักใคร่มีความรักที่ซื่อตรง หรือไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันในเรื่องของกฎหมาย บางท่านก็อาจจะถูกขอแต่งงาน ถูกจดทะเบียนอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นจะมีความสุขอะค่ะ จะถูกเติมเต็มอะไรที่ขาดหายไป หรืออะไรที่มันเคยเป็นปัญหาเหมือนคุณจะ balance กับความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นหมายถึงว่าเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ความสุขมีเข้ามาเป็นเดือนที่มีความสุขมากๆจริงๆค่ะ กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ความรักของคุณดีมากๆค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักๆแล้วก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ